เอาละครับ ก็มาถึงนะครับบทที่ 1 คือการเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรมนะครับ ที่ได้บอกตั้งต้นไปแล้วนะครับว่าเราจะใช้โปรแกรมของในค่ายของ Steinberg นะครับ อย่าง Nuendo หรือโปรแกรม Cubase นั่นเองนะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมจะเลือกNuendo ไว้ก่อน เพราะว่า Nuendo เนี่ยนะครับสามารถลงกับ Windows ได้หลาย ๆ Windows นะครับ อย่างเช่นใครมี Windows XP ก็สามารถลงได้นะครับในส่วนวันนี้นะครับผมจะขอเริ่มต้นจาก Nuendo ก่อน เพราะว่าฟังก์ชัน Nuendo กับ Cubase เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับ แต่มีหน้าตาต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เมื่อเราสามารถทำงานกับ Nuendo ได้แล้วเนี่ยนะครับเผื่ออนาคตเราลง Cubase 11 Pro ขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถใช้งานกับ Cubase Pro 11 ได้นะครับ เพราะฟังก์ชันเดียวกัน การทำงานเหมือนกันทุกอย่างนะครับทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ใน Nuendo นะครับเขาจะมีคำสั่งอยู่ 2 คำสั่งให้เราเลือกนะครับ ในการทำงานเบื้องต้นนะครับ ไปที่คำสั่งไฟล์นะครับ เลือกคำว่า New Project นะครับในคำสั่ง 2 คำสั่งที่เขามีให้เราเลือกเนี่ยนะครับ จะเป็น empty กับ default นะครับ empty หมายความว่าหน้าตาของเราจะเปิดมาเป็นหน้าตาเปล่าๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเปิดมานะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาของNuendo ก็จะเป็นหน้าตาเปล่าๆ ซึ่งเราสามารถเลือกแท็ก สร้างแท็กที่เราต้องการสร้างเครื่องดนตรีที่เราต้องการได้นะครับ อย่างอิสระนะครับ ในส่วนของ default นะครับ default เนี่ยนะครับ จะเป็นเหมือน template ของโปรแกรมสร้างขึ้นมาให้เราเองนะครับโปรแกรมก็จะสร้าง track audio ให้เรามาทั้งหมดอยู่ 8 track นะครับ แล้วก็ group track นะครับ อีกทั้งหมด 4 กรุ๊ปแล้วก็ Channel Effect นะครับ ทั้งหมดอยู่ 2 Channel นะครับ ในส่วนนี้นะครับอาจารย์ขอแนะนำให้ทุกคนนะครับเลือกนะครับ Empty ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างบทเพลงของเราได้อิสระมากขึ้นนะครับ โดยการกดโอเคนะครับ หาไดรฟ์ที่เราต้องเซฟงานเราไว้สัก1ไดรฟ์นะครับ หรือสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสัก1โฟลเดอร์นะครับ ในนี้อาจารย์นะครับ สร้าง create track ขึ้นมานะครับ ว่าเป็น demo 1นะครับ เซฟไว้นะครับเราต้องจำให้ได้นะครับว่าเรา สร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไหนนะครับ กดโอเคได้เลยครับ พอกดโอเคนะครับ ก่อนจะทำการใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เราเช็ค Input Output ก่อนนะครับว่าเราโปรแกรมของเรามีเสียงไหมนะครับให้ทุกคนไปที่คำว่า Device นะครับ เลื่อนลงมาคำว่า Device Setup นะครับ พอ Device Setup นะครับให้เราไปเลือกคำว่า VST Audio System นะครับตรงนี้นะครับ ASIO Driver นะครับเราต้องเลือก การ์ดเสียง หรือ นะครับ In กับ Out เราให้ถูกกับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับในส่วนนี้นะครับของอาจารย์ก็จะเป็น Voice Meter นะครับ Visual ASIO ส่วนของบางคนก็อาจจะเป็นนะครับ Audio นะครับ DirectX นะครับ เราต้องเลือกแล้วก็เช็คดูก่อนนะครับว่า เสียงจะออกไหมนะครับ เราจะกดโอเคไปนะครับในส่วนอื่นนะครับเราไม่ต้องตั้งนะครับมาเช็คก่อนนะครับว่าเสียงออกไหมนะครับ คลิกขวาโดยการ add audio track นะครับเพื่อเช็คเสียงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราให้เลือกเป็นสเตอร์ นะครับ กดโอเคได้เลย เอาละครับแล้วก็ลอง import ไฟล์เพลงของเราเข้ามานะครับ เช็คว่าโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับมีเสียงไหมนะครับไปที่คำสั่งไฟล์นะครับใช้คำสั่งว่า import นะครับ audio file ในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะ ลอง import เพลงเข้ามาสักเพลงหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คนะครับว่า โปรแกรมเราเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ไหมนะครับถ้าใครยังไม่ดังนะครับให้เช็คตรงเสียบหูฟังให้ดีนะครับเราควรเสียบหูฟังก่อนที่จะเปิดโปรแกรมนะครับ เพื่อที่มันจะได้มองเห็น ตัว driver ของเรานะครับขอเช็คก่อน แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับเมื่อโปรแกรมเราใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ บทที่1เนี่ยนะครับ เราจะเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรมนะครับวันนี้อาจารย์มีไกด์เพลง1เพลงนะครับ เป็นเพลงที่ คณะนิติศาสตร์ของม.เราเองนี่นะครับ เขาแต่งไว้ นะครับ ส่ง มาให้อาจารย์ทำดนตรีให้นะครับ ซึ่งเป็นเพลงมาร์ชของ สาขานิติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่านะครับ เราจะทำอะไรบ้างนะครับ กับเพลงที่เป็นไกด์เพลงนี้นะครับ เราสามารถนำ นะครับ เทคนิคที่อาจารย์จะสอนวันนี้นะครับ ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ย นำไปใช้สำหรับใครที่ ไปฝึกงานตามโรงเรียนนะครับ โดนผอ.ให้ทำเพลงมาร์ชให้หน่อยนะครับ เราก็ ดูวิธีการและขั้นตอน นะครับ ทั้งหมด วันนี้นะครับ จะให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ รวบรัดตัดตอนให้ เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ เรามาฟังเพลงไกด์กันก่อนว่าไกด์เขาร้องมาแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตรง track ตรง frame ตรงนี้นะครับ ที่มีตัวเลข 1.00 อะไรนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ โดยการคลิกขวา เปลี่ยน bar and beat นะครับ ให้มันเป็นห้องก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค ลอง import เข้ามาฟังก่อน import audio file เราฟังไกด์ก่อนนะครับ
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา มีตาชูงามเด่นเป็นเครื่องหมาย สีขาวทองงามล้ำประจำกาย เป็นจุดหมายร่วมสัมพันธ์ไม่ฉันทา
โอเคครับ เมื่อเราได้ไกด์เพลงมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะต้องทำนะครับ คือ การ ตั้ง tempo ให้กับบทเพลงก่อน เราจะรู้ได้ไงว่าเพลงนี้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ให้เราเช็คจากตรงนี้นะครับ ในแป้น Transport นะครับ Transport Pad ของเราตรงนี้นะครับ ให้เรากด คลิกนะครับ มีคำว่าคลิก metronome ตรงนี้ครับกดเป็น on ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิด metronome
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
เห็นไหมครับว่า metronome มันจะเร็วกว่าเนื้อเพลงนะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนความเร็ว metronome ก่อนนะครับ ให้เราคลิกคำว่า track ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยน metronome ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองตั้งไว้ที่ 100 ก่อน พอตั้งที่ 100 นะครับ เรามาดูที่หัวเพลงนะครับ หัวเพลงนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ
นิติศาสตร์
คำว่าศาสตร์มันจะลงห้องที่1นะครับนิติศาสตร์คำว่าศาสตร์ จะลงห้องที่1นะครับ ทีนี้ นะครับในการเลื่อนเนี่ยนะครับ เห็นสังเกตไหมครับ มันจะเลื่อนเป็นบล็อกเป็นบล็อกไปนะครับ โดยการโดนล็อกบล็อกไปแล้วนะครับ ให้เรา ปลดล็อก นะครับ ตรง snap ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เรากดเป็น off ปิดสีฟ้าๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เลื่อน ตัวไฟล์เว็บเนี่ยนะครับให้เป็นอิสระได้นะครับ คำว่านิติศาสตร์เมื่อกี้ครับ
นิติศาสตร์
เห็นไหมครับมันจะลงนิติศาสตร์พอดีเลย
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
เอทานอมยังช้าอยู่ จัดขอเริ่ม เพิ่มเป็น105ดูสิ
นิติศาสตร์ นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
ยังช้าอยู่107เราค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เราค่อยๆเลื่อน
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
ใกล้เคียง
มีตาชูงาม
เราได้ท่อนแรกเราเอาท่อนแรกก่อนนะครับเพราะว่าไกด์เนี่ยร้องเวลาเขาร้องมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ร้องกับเมทรอนอมมานะครับมันจะมีความ ที่ว่าบางท่อนเร็วบางท่อนช้านะครับให้เราทำการตัด คำเอานะครับ
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
คำว่า3มันต้องตรงกับหมายเลข3นะครับ ตัดแล้วเลื่อน ไหมครับ
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
ตรงนี้ขาดไม่เป็นไรนะครับเพราะนี้เป็นแค่ไกด์เดี๋ยวเราต้องหานักร้องมาร้องจริงๆอยู่นะครับ
การศึกษามีตาชู
มีตาชูคำว่าชูนะครับ มีตาชู
การศึกษา มีตาชูงามเด่นเป็นเครื่องหมาย
เครื่องหมายยัง พอ ปล่อยไปได้นะครับ
เป็นเครื่องหมาย สีขาวทอง
คำว่า สีขาวทองคำว่าทองมันต้องตรงห้องนะครับ
สีขาวทองงามล้ำประจำกาย
ประจำกาย
ขาวทองงามล้ำประจำกาย
ล้ำประจำกายเอาคำว่าประจำกาย เลื่อน
สีขาวทองงามล้ำประจำกายเป็นจุดหมายร่วมสัมพันธ์ไม่ชั้นทา
เป็นจุดหมาย
กายเป็นจุดหมาย
คำว่าหมายเป็นจุดหมายนะครับเราต้องเลื่อน
กาย เป็นจุดหมายร่วมสัมพันธ์ไม่ชั้นทา
ไม่ฉันทา
ไม่ชั้นทา เรารักเกียรติ
เรารักเกียรติ
เรารัก
คำว่าเกียรตินะครับ
เรารักเกียรติรักสัตย์รักศักดิ์ศรี
คำว่าสี รักศักดิ์ศรีเราต้องเอาเป็นคำนะครับอย่าไหลเลื่อนแค่คำว่ารักศักดิ์ศรีนะครับ
สัตย์รักศักดิ์ศรี
รักศักดิ์ศรีให้เป็นท่อนเพลงไปเลยนะครับเพื่อไกด์จะเอาไปร้องได้ง่ายขึ้นนะครับ
สัตย์รักศักดิ์ศรีเรามี
เรามีความ
ความภาคเพียรเรียนศึกษา จันลงให้นิติศาสตร์งามโสภา
ปล่อยได้อยู่
ติดตึงตรา
ติดตึงตรา
จันลงให้นิติศาสตร์งามโสภา ติดตึงตราในใจเราไม่ลืมเลือน การเดินดี การเดินดีกีฬาเด่นเห็นประจักษ์ การเดินดีกีฬาเด่นเห็นประจักษ์ เกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์เกริกไกรใครจะเหมือน
เกียรติศักดิ์เกริกไกร
เกียรติศักดิ์เกริกไกรใครจะเหมือน เกียรติศักดิ์ทั้งซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่ ทั้งซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่แช่เชือน
ไม่แช่เชือนนะครับว่าเชือน
ทั้งซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่แช่เชือนสติเตือน สติเตือนยึดมั่นกตัญญู พระบิดา
พระบิดา
พระบิดาองค์ระพีศรีสง่า สุด
เนี่ยเมื่อเราทำไปเรื่อยๆเราจะเห็นคำนะครับว่าเราจะเลื่อนตรงไหน สุดล้ำค่านะครับ
พระบิดา สุดล้ำค่าสมญานามงามแรกรู้ ขอเทิดนามองค์ระพีให้เชิดชู ขอสถิตอยู่ยึดมั่นนิรันดร
โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่คือการตัดคำให้ คำตรงกับเมทรอนอมที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนอื่นนะครับเปลี่ยนชื่อก่อนลืม เปลี่ยนชื่อเป็น voice นะครับ vocal นะครับ เปลี่ยนสีให้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะจำง่ายๆนะครับปุ๊บ ต้อง select ก่อนนะครับ select ลาก แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยให้เราเซฟไว้ก่อนนะครับ Save as นะครับ ไว้ใน demo ของเรานะครับ 01 เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อ เรียบเรียงเพลงจาก MIDI นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในหัวข้อต่อไปนะครับ เพื่อที่เราจะใส่คอร์ดให้กับ บทเพลง เพลงมัสเพลงนี้นะครับว่า ในการใส่คอร์ดเนี่ยเรามีวิธีการใส่คอร์ดหาคีย์กันยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน บทที่ 2 ครับ